ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนผมแซนและวันนี้อยู่ในเกม GTA FiveM ก็จะเห็นได้ว่าผมแม่งมี VP เห็นปะไอตรงข้างบนเห็นปะคือผมไม่ได้เติมนะเว้ยคือผมแม่งสุ่มจากอีเวนต์ได้เว้ยไออีเวนต์ไองานบนเกาะสวรรค์นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าผมทำได้ว่าผมสุ่มได้นะ ก็ตามนั้นนะคือแบบว่าได้มาแบบงงๆนะคือไม่คิดว่ามันจะได้นะผมกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยคือจากคลิปที่แล้วเราเล่นเป็นตำรวจไปจนทำให้ผมรู้สึกว่าเหี้ยกูไม่อยากเป็นตำรวจอะไอ้เหี้ยแบบ โอ้ไม่อยากเล่นเป็นตำรวจเลยวันนี้เลยจะมากวนตีนตำรวจสักนิดนึงนะวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรหาแต่ส้นตีนให้กับตัวเองนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนอร่อยเฉยผมมี trick อะไรเล็กๆน้อยๆไว้มันก็ไม่เชิง trick หรอกแบบว่าถ้าเราวิ่งไปแล้วเรากดกระโดดกดเข้ากระเป๋าครับแล้วก็กดกินอาหาร โป๊ะ เอ้า แม่งไม่ได้เหรอแป๊บนึงนะ กูมาทำอะไรวะเนี่ยโอเคกดเข้ากระเป๋าแล้วกดกิน เอ้ยเห็นป่ะนี่ผมไม่ได้กดวิ่งนะนี่มันวิ่งให้เองไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยว พอกินหมดมันก็จะหยุดแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยเพื่ออะไรโอเคเรามาเสกรถกันก่อนเลยดีกว่าผมจะไปดูกัญชาแม่งมี VP มันดีอย่างนี้นี่เองนะสมมติว่าเราโดดหนีตำรวจลงน้ำเงี้ยเราเสกรถไง ไอ้เหี้ย200 คิวคือจำที่ผมบอกในตอนที่ผมทำอาชีพฟาร์มเวลหาเงิน EP 10ได้ไหมที่ผมจะอะไรนะ จะ เอาเศษเหล็กไปทำแต่งรถผมว่าผมไม่ทำแล้วผมขอทำลายทิ้งไปเลยนะ40นี่ผมไม่เสียดายนะผมทำลายเศษเหล็กทิ้งไปเลยเพราะว่าผมจะไปทำอย่างอื่น ถ้าถามว่าผมเอาไอ้เขาเรียกอะไรชิ้นส่วนอีเวนต์มาจากไหนไม่ใช่เชิงชิ้นส่วนอีเวนต์เป็นบัตรสุ่มในอีเวนต์อ่ะคือผม live stream นะที่ live stream ไปเล่นไก่โอ๊คครับก็ทำงานนั่นแหละบนเกาะสวรรค์มันก็เลยได้มานะได้มาประมาณ300มั้งผมก็เลยเอาไปสุ่มดูนะแต่ก็สุ่มไม่หมดอ่ะเหลือโคตรเยอะเลยแล้วมันกินพื้นที่เราด้วยนะ เนี่ยไอ้ถังน้ำมันนี่เราใช้ได้นี่ไงบัตรสุ่มกิจกรรมนะมีอยู่212ขอไปดูกัญชานิดหนึ่งคือวันนี้ผมจะมากวนตีนตำรวจเว้ยอย่างเช่นเราไปขนกัญชาอย่างเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าขนกัญชาชิวๆอะไรประมาณนี้แบบแจ้งเขาเรียกว่าอะไรแจ้งตำรวจอ่ะบอกว่ามาจับกูทีอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย อันจริงผมว่าจะไปจกปูนนะแต่แบบอยากได้กัญชา คิดว่าตำรวจอยู่กัญชาไหม ตำรวจพวกนี้จับไม่ทันหรอกเชื่อผมดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีก็สวยดิมีก็สวยดิเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูเขาเรียกจุดขนกัญชาด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิจุดขายพวกกัญชาขายปูนอะไรเงี้ยนะมีคนถามมาเยอะคือ ก็บอกไปแล้วว่ายังจะขอไปอีกท่านเป็นคนที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ยฮะผมบอกจุดไปแล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วนะพิมพ์ไปนะครับมันก็น่าจะมีนะจุดขายพวกสิ่งผิดกฎหมาย GTA FiveM มือถืออะไรเงี้ยนะ เนี่ยเราก็มาขนกัญชากันเด็กแล้วครับนะเรื่องดีๆไม่ค่อยหันสรรหาทำคือตอนนี้มันเป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่ง โอ้โหไม่มีคนมาเลยเหรอเขาคงจะคิดว่ามันคงหมดนะ แต่ว่าครับมันไม่หมดแล้วก็ชิวๆนะมีคนเก็บอยู่3คนด้วย โอ้โหตึงๆแล้วผมมี VP ไอ้เหี้ยอะไรมันจะเป็นใจขนาดนี้รอกันจะมีกัญชาจะเติบโตใหม่อีกด้วยครับ ยาวๆตอนแรกว่าจะไปกวนตีนตำรวจไอ้เหี้ยกูจะไอ้นี่ดีป่าวะ จะโทรหาตำรวจดิ หาตำรวจดีกว่า ขน กัญชา ชิวๆอะครับ <laughs> มาดิขนกัญชาชิวๆต้องมีมาแล้ว ต้องมาแล้วเอ้ย ไอ้กูดาวอ่ะเอ้ยกูก็ยืนอยู่เฉยๆแล้วเนี่ย คือแบบว่ามันเหมือนมันจะดีเลยนิดนึงแล้วเราต้องยืนนิ่งๆสักพักหนึ่งแล้วกด ไอ้กดที่เป็นอักษรใกล้ๆกับปุ่มคุยนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูว่าคือปุ่มไหนนะคือบางคนก็ยังไม่รู้นะคนที่ยังไม่รู้ก็รู้แล้วนะ อยาก โดนรวบที่ เก็บกัญชาว่ะ ไอ้เหี้ยก็ไอ้เหี้ย เฮ้ยตำรวจเขาไม่มาเลยเหรอเขาไปจับปูนกันอยู่ใช่ไหมส่วนใหญ่ตำรวจจะไปจับตรงจุดปูนกันนะเพราะว่าปูนอ่ะ คนเขาทำเยอะกว่ามันมีประโยชน์กว่านะครับอย่างเช่นเอาไปแต่งรถเอาทำเป็นกระสุนปืนอย่างเงี้ยนะคือกัญชามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เอาไปครับพวกเป็นยานะ มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อ่ะ ไอ้เหี้ยกูว่าวันนี้จะมาปั่นตำรวจไม่ได้ปั่นแล้วไม่เนี่ยตำรวจเขาไม่มานะเฮ้ยเอาดีอันนี้กูมาเก็บกัญชาเหรอ กูทำคลิปกัญชาใช่ไหมเนี่ยกูไม่ได้มาปั่นตำรวจใช่ไหม เอาเป็นว่าทำคลิปเก็บกัญชาแล้วกันนะครับ คือน่าจะเป็นกัญชาที่ผมเก็บเยอะมากที่สุดแล้วเพราะว่า ตั้งแต่เล่นมากูไม่เคยเก็บกัญชาได้เยอะขนาดนี้แบบว่าได้เยอะแบบว่าเนี่ยมีคนน้อยอ่ะมันเยอะแล้วก็คนก็น้อยนะ ซึ่งกำไรครับเราต้องกอบโกยแล้วก็เอาไปขายแล้วก็แปลเป็นเงินเขียวไง เพราะว่าเอาจริงเงินแดงอ่ะบ้านแก๊งผมมีเงินแดงแม่ง500,000แล้วอ่ะ คือเอาจริงก็ไม่รู้ไปทำอะไรนอกจากอาวุธอ่ะซึ่งผมไม่ได้เป็นสาย PVP อยู่แล้วนะ ผมเป็นสายที่แบบว่า ทำงานหาเงินซื้อรถไปแว้นนะแล้วก็ได้ด่าคนอื่นไปเรื่อยนะ สิ่งผิดกฎหมายโอ้ย62แล้วว่ะชิวๆครับ เฮ้ย นี่จะไม่ทำอะไรเลยจกกัญชาอย่างเดียวขนกัญชาอย่างเดียว ตำรวจมา กัญชาหน่อยครับเดี๋ยวกูพิมพ์ดีๆแล้ว มากัญชาหน่อยดิเนี่ยมันเหงาว่ะแบบ มันชิลไปป่าวะเนี่ย เดี๋ยวเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปจกปูนดีกว่า โอเคจกปูนดีกว่าแล้วก็ปั่นตำรวจเนี่ยเพราะว่าตำรวจไม่อยู่ ปูนเยอะเฮียกูดีดหรือเปล่าวะไอสัตว์ก็ไม่ได้ดีดอะไรนะครับแม่งก็5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วคือ โอ้ยตำรวจเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบอกให้มาก็มาเลยอะ เฮ้ยตำรวจสุดจริงสุดจริง โอ้ยตามหลังไอ้เหี้ยกูพลิกดูหลังได้ปะผมวิวดูข้างหลังไม่ได้ โดนกูล็อกหลอกโดนกูล็อกอ้าวตำรวจล่วงน้ำตำรวจล่วงน้ำโดนกูล็อกหลอก เฮ้ยไอ้ยังมาถึงก็เอาเลยว่ะเดี๋ยวดูดิ ตามหลังมาปะทำไมผมกดดูหลังไม่ได้อะ ไปยังอะเอาล่วงน้ำไปแล้วเหรอ เอ้า เฮ้ย ล่วงน้ำไปแล้ว เอ้าอะไรครับเนี่ย เอ้า เอา ล่วง ล่วงเขียนกันว่ารอเรือรอเรือว่าล่วงน้ำแล้วอ๋อ ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยกูแม่งจังไร
ใจตัวเอง
เฮ้ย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 เนี่ยแหละไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เฮ้ยตำรวจตาม โอ้ไม่นะ ไม่ตำรวจ มีวีพีผมแค่ถึงฝั่งเว้ยกูขอแค่ถึงฝั่งตำรวจตำรวจอย่า อย่าผมขอโทษ ผมขอโทษคุณตำรวจ อย่าทำอะไรผมเลย ตามมาวะ ตามมาวะ คุณตำรวจ เฮ้ยเร็วๆ เฮ้ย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 โอ้โหเหี้ยโดนจับกูทำอะไรวะโอ้ โหเหี้ยเอ้ย ไม่มีรถเหรอครับ พอดี <laughs> เอารถผมไว้ ปลดล็อกผมก่อนเฮ้ยตำรวจแม่งไม่พูดไม่จาเลยว่ะ มึงจะวิ่งมึงจะพากูไปอย่างงี้จริงไงจะวิ่งกูไปสอนอเลยเหรอ เอาเชื่อมันมี VP เหรอ เอาตำรวจมี VP โอ้จบแล้วผมโดนจับ บทสรุปคนปากดีนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าเมื่อกี้ โปรแกรม แม่งหยุดอัด และ เกมก็เด้ง แล้วกูต้องมา นั่งรอเฮียตรงนี้5 นาทีเนี่ยไอสัตว์ ตำรวจมึงรีบมาจับกูดิคือเมื่อกี้เนี่ยเครื่องผมแม่งร้อนเว้ยและไอตอนที่ตำรวจจับผมอ่ะเห็นไหมภาพมันจะกระชากกระชากอ่ะแล้วแม่งก็ร้อนเนี่ยแม่งกูโดนแล้ว กูโดนแล้วไอเวน ผมหลุดไอเหี้ยมาฮันแน่ไอเหี้ยอะไรไอสัตว์กูหลุด อันนี้ เหี้ยกูกำลังอยากโดนอยู่พอดี ไอห่ากูไม่ได้ดิสด้วยเดี๋ยวกูนั่งรอชะตากรรมเรียบร้อย เรียบร้อยครับ10 นาที
ต่อไปนี้คือคลิปแถมที่ผมบอกว่าจะบอกจุดการขายกัญชานะครับ อย่างแรกให้เราล็อกอินเข้ามาแล้วกดเลือก center 2ครับ พอโหลดข้อมูลเสร็จนะครับ หลังจากนั้นแล้วให้เราเดินตรงไปเลยนะ เนี่ยตรงไปเนี่ยทางที่ผมเดินเนี่ยวิ่งไปเนี่ย เห็นไหม แล้วก็โดดวิ่ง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 ไปนะ มาอยู่หลัง center 2ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมบอกย้ำไปหลายรอบแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็เคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับ แต่นี่คือคลิปแถมนะใครที่รู้แล้วก็ปิดไปนะครับ นี่ก็เจอแล้วนะ เนี่ย เข้าใจยังฮะ โอเค จุ๊บจุ๊บ